วัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยากจะมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ ในส่วนของเพจ นะครับเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ในส่วนของ Channel Learning Online ทางฝั่งของ YouTube นะครับผมแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่ติดตามทาง TikTok ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกัน นะครับผมสำหรับสื่อการเรียนการสอนที่ทำให้เพื่อนๆและน้องๆได้รับชมกัน วันนี้พาเพื่อนๆน้องๆทุกคนเข้ามาดูในร้านนะครับ ผมเลือกในส่วนของ Shopee เพื่อจะมาทำโปรโมชั่นให้เพื่อนๆน้องๆได้ นะครับ สั่งคอร์สเรียนไปเรียนกันนะครับ มาดูกันในคอร์สเรียนที่จำหน่ายใน Shopee นะครับคอร์สเรียนที่มีเพื่อนๆน้องๆสั่งไปเยอะที่สุดนะครับ ก็เป็นคอร์สเรียนนี้ครับ AutoCAD 2020 ที่ใช้ได้กับ AutoCAD ตั้งแต่ 2018 จนถึง 2024 เลยนะครับผม ก็ราคาที่จำหน่ายนะครับใน Shopee ก็ 2,400 บาท ถ้าสมมุติว่าเอามาทำโปรโมชั่นลด 50%ก็เหลือ 1,200 บาท แต่ นะครับผมอยากจะมา ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ อยากจะมาจำหน่ายในราคา 599 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับเป็นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแบบฝึกหัดไปทำตามลิงก์วิดีโอนะครับ ซึ่งลิงก์วิดีโอนี้สามารถเปิดดูได้ทั้งในมือถือแท็บเล็ตรวมถึง คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผมพิเศษเพียง 100 ท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ติดตามนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับอยากจะทราบรายละเอียดนะครับคอร์สเรียน AutoCAD 2020 สอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ 9 บทเต็ม ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 01092551 นะครับ มาดูหัวข้อการเรียนการสอนก่อนได้นะครับ ย้ำนะครับเป็นการดาวน์โหลดแบบฝึกหัดเรียนตามลิงก์วิดีโอสอนตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ราคา 599 บาทจาก 2,400 ครับผม